สวัสดีค่ะ ไอค่ะ วันนี้ไอจะมาระบายสีน้ำค่ะ ไอขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะว่าไอระบายไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นทำผิดอะไรบอกไอด้วยนะคะ ไอก็จะลงเป็นสีแก้มก่อนเลยค่ะ เป็นสีชมพูนิดๆหน่อยๆ ใช้สีน้ำเบลนสีไปด้วย เงาเนี่ยไอจะใช้เป็นสีออกส้มๆเหลืองๆก่อนนะคะ แล้วไอจะใช้แบบว่า สี ม่วงๆลงอีกครั้งหนึ่ง ไอทำเป็นโบสีแดงนะคะ แต่มันออกส้มอ่ะ ไออยากให้มันตัดกับสีผมที่ไอจะลงเป็นสีออกน้ำเงิน สีฟ้านะคะ ตามปกคลิปที่ทุกคนได้เห็นเลย การลงผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากสำหรับไอมากๆเลย ทุกคนเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ อย่างแรกก็ลงสีพื้นไปก่อนเลยค่ะ ลงสีพื้นบางๆก่อน อ๋อ แล้วก็ลงสี เงาทีหลังนะคะ ทุกคนกำหนดสัดส่วนด้วยนะว่าตรงนี้จะเป็นเงา ตรงนี้จะเป็นเว้นช่องขาวไว้อะไรแบบนี้ ไอก็ยังไม่เก่งหรอกค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไอมาลงสีกับที่เป็นตัวละครอนิเมะแบบนี้ แต่ครั้งนี้ดีหน่อยยังสวยพอเป็นหน้าเป็นตาให้หมู่บ้านได้ <laughs> โอเคค่ะ เสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไอด้วยนะคะ บ๊ายบาย